สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ ก็เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ที่พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ขอดูกันหน่อยพลังงานคุณในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นหนึ่งดาบนะคะ The Lover ค่ะ สี่ดาบ ราชินีถือถ้วย แล้วก็มีสองไม้เท้านะคะ มนว่าเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะมีมุมมองที่เติบโตขึ้นเนาะ มี passion กับสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ รับรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการในชีวิตเนาะ มันมีพลังงานของการที่คุณก็จะแสดงออกในเรื่องของความรักความรู้สึกที่มากยิ่งขึ้นนะคะ มนคิดว่าตัวตนของคุณน่ะเป็นคนที่ถ้ารู้สึกยังไง ค่อนข้างที่จะมีการแสดงออกในเรื่องของความรัก เออ แบบรู้สึกยังไงห่วงใยปรารถนาดีกับใครมนว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ มีการแสดงออกที่ดีนะคะ แนวทางพลังงานความรู้สึกอะมันจะมีในแง่มุมของการสื่อสารที่มากยิ่งขึ้นในช่วงต่อจากนี้ เป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือ passion ทางความรัก มันคือโอกาสทางความรักที่จะเข้ามา แล้วคุณเองก็อยากที่จะคว้าเอาไว้ การฟื้นฟูพลังงาน การ healing จิตใจ การ support ในแง่มุมของความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ ให้พลังงานมันมี passion มีความรู้สึกที่สามารถก่อเกิดขึ้นแล้วไปใน step ไปในทิศทางที่ดีต่อใจได้ มนว่าช่วงนี้ได้มีการเบรกกับอะไรบางอย่างแล้วเราหัน หันกลับมา healing ตัวเองค่อนข้างเยอะ ให้เวลาในการฟื้นฟูแบบ อืมในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความรู้สึกบางคนอาจจะเพิ่งเบรกเพิ่งพักเพิ่งชะลอกับ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะแล้วก็ เหมือนเราอยากที่จะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมัน success มันสำเร็จ ได้เออประมาณนี้ บรรยากาศทางความรู้สึกอ๋อมนคิดว่ามันจะ กลายเป็นบรรยากาศของการที่ตัวคุณ จะสื่อสารออกไปมากยิ่งขึ้น มีการปรับตัวกับหลายๆสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ให้พลังงานเราอยู่ใน step ที่มีการ support มี way ที่ ดีต่อใจมากขึ้น แนวทางพลังงานทางความรู้สึกนะคะ จะเป็น ความรู้สึกที่มันแตกต่างจากเดิม มนคิดว่าพลังงานมันเหมือนคุณมีมุมมองในการวางแผนวางแผนในอนาคต นะคะ คุณจะเลือก partner ที่ เขามี แนวความคิดหรือมุมมองที่สอดคล้องสอดรับไปกับคุณได้ มองที่ทัศนคติ มองสิ่งต่างๆแบบเป็นสำคัญเนาะ ในในช่วงเวลานี้ ไม่ได้แบบเป็น step ของการที่อะไรก็ได้นะคะมนคิดว่า คุณจะมองในเรื่องของการวางแผนชีวิต การที่คนคนนี้เข้ามาเป็น partner ที่จะ ตอบโจทย์จริงๆของคุณได้ไหมเนาะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า จะมีในส่วนของ พลังงานแบบไหนเนาะ partner ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ The Strength นะคะ หนึ่งเหรียญ แปดเหรียญค่ะ สองดาบ แล้วก็ราชินีถือเหรียญนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มนคิดว่ามันจะมีการที่แบบค่อยๆเข้ามาและแสดงออกถึงความจริงใจพลังงาน ทางความรู้สึกที่ จะปรากฏขึ้นเนาะในช่วง step เวลาต่อจากนี้นะคะ เป็นพลังงานของความที่แบบเราจะมีทางเลือก หรือมีตัวเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ มีพลังงานของการโฟกัส การลง detail เขาจะเข้ามาใส่รายละเอียดใส่ detail กับเรานะคะเหมือนว่าคนคนนี้เข้ามาใส่ใจอะประมาณเนี้ย แล้วก็หยิบยื่นโอกาสพลังงานทางความรักเนาะเข้ามาให้กับตัวคุณด้วย เอ่อ มนว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะ มีศักยภาพ คือ manage จัดการเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตได้ดี แล้วก็รู้จักในการดูแลตัวเอง แบบว่าเอาอยู่กับทุกๆสถานการณ์ ค่อนข้างมี step ของคนที่ลุยไม่ยอมแพ้มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เป็นทิศทางของพลังงานการแบบ มีแง่มุมที่ดีเกิดขึ้น step ของการเรียนรู้ learning ต่อจากนี้มนคิดว่าอาจจะค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็เขาน่าจะเป็นคนที่ก่อร่างสร้างตัวหรือทำอะไรให้ตัวเองเกิดความมั่งคั่งมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีพลังงานความชัดเจนมากขึ้น มีพลังงานการวาง การมีเงื่อนไข การมีอะไรที่มันเป็นทางเลือก หรือตัวเลือกในเรื่องราวของการใช้ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ การโฟกัส การลง detail กับอะไรบางอย่าง แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เออ เรา เรา happy กับตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม อะไรประมาณนี้เลยนะ คือเรา เราคิดว่าคนคนนี้เขาจะมีการหยิบยื่นข้อเสนอทางความรักมาให้กับตัวคุณด้วย อืม มาดูแนวโน้มของการ take action นะคะ ที่จะเกิดขึ้นเนาะ สามเหรียญ สามไม้เท้า มีพลังงานเด็กถือดาบนะคะ มีสี่ดาบเนาะ และควีนถือไม้เท้าจ้า คนว่าเป็นช่วงเวลาของการที่ได้ healing ได้เยียวยาจิตใจ สี่ดาบขึ้นมามันเหมือนเป็นการ healing การคิด การได้เบรกได้พัก แล้วแบบว่ามาเยียวยาความรู้สึกนะคะ มีสติมีสมาธิอยู่กับตัวเองมากขึ้น การ take action เข้ามาจะมาพร้อมกับ passion มาพร้อมกับความตั้งใจที่จะก่อเกิดขึ้น ในช่วง step เวลาต่อจากนี้ แล้วก็มีการพยายาม การเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คิดว่าจะเป็นแนวแบบจับเข่าคุยกัน ประเด็นอะไรที่ต้องปรับจูน ประเด็นอะไรที่ต้องมีการพูดคุยเพื่อพัฒนากันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ลักษณะของการ take action มันจะมีการพัฒนานะ มีการ planning วางแผนวางแผน มีมุมมองที่เติบโตมากขึ้น เนาะ มีพลังงานของการ ที่มันเป็น step ของการ planning แล้วก็เรื่องของมุมมอง เรื่องของ ทัศนคติอะไรต่างๆในการใช้ชีวิตนะคะ ประมาณนี้ มนรู้สึกว่ามันจะมีการ analyze มีการส่อง มีการประเมินกับ ทิศทางต่างๆที่เกิดขึ้น อ่า แล้วก็ ให้ให้ step ให้สัญญาณของการที่ เรารู้สึกว่า มันจะ ได้คิดวิเคราะห์และมีจังหวะ ของการรอคอย มีจังหวะของการที่จะ เดินหน้าไปต่อมากยิ่งขึ้น มี passion มีการส่องประเมินกับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ คือเราเรารู้สึกว่ามันอาจจะมีจังหวะรอคอยนิดนึงแหละแต่ passion มันมาเต็ม แล้วก็ดู มีภาวะ มีหน้าที่ความรับผิดชอบอืมที่จะก่อเกิดขึ้นแล้วคุณ เพราะว่าคุณจะมีการได้ปรับตัว มีการได้เรียนรู้แล้วมันเห็นถึง โอกาสนะคะ ในการที่จะพัฒนาเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ให้ก่อเกิดขึ้นได้ค่ะ อืม ไปดูกันว่าเนาะ ไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรนะคะกับตัวคุณบ้าง ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอย่างไรแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่มีขึ้นพลังงานสี่เหรียญ The Lover ค่ะ สี่ถ้วย แล้วก็มีเก้าเหรียญขึ้นมานะ แนวโน้มมันคิดว่าเป็นไปในทิศทางที่ตระหนักกันมากขึ้น พยายามคิดหรือว่าไตร่ตรองอะไรให้มัน ก่อเกิดความรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้แบบได้เดินหน้าได้ไปสู่เส้นทางที่ plan เอาไว้ใน step ที่ ตั้งใจจริงๆเนาะให้มัน ก่อเกิดขึ้นในทิศทางที่ happy แล้วก็ ดีต่อใจ เป็นพลังงานของพลังงานความสุขแหละที่กำลังจะมาถึงมีความ independent มันรู้สึกว่ามันจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เราไม่ได้พึ่งพาพึ่งพิงกันขนาดนั้น แต่มี passion คือดูแลพลังงานความสุขของตัวเองก่อน แล้วค่อยเผื่อแผ่ไปใน step รอบข้างนะคะ ที่จะเกิดขึ้น อืม ประมาณนี้เลย ให้พลังงาน ให้พลังใจมันแบบฟื้นฟูเนาะ แล้วมนว่าบางทีมันอาจจะมีการแบบเพิกเฉยแบบรู้สึกเซ็งๆบ้าง แต่ไม่ได้เป็นทุกจุด อืม คุณพยายามคิดไตร่ตรองให้มันรอบคอบนั่นแหละ ชาวราศีมีนนะคะ อ่า มาดูจะมีใครบ้าง กรกฎ ชาวกัน ประมาณนี้เนาะ คนที่เขาอาจจะมาเข้าหาคุณเป็นพลังงาน partner ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ขอเปิดเป็นคำแนะนำจากไพ่ให้นิดนึงนะไพ่ขึ้นพลังงานหนึ่งเหรียญ ราชาถือถ้วย มี Justice นะคะ The Magician สี่ไม้เท้า สเต็ปที่ขึ้นมามันคิดว่ามันจะเป็นการต่อยอดในเรื่องราวของการเริ่มต้นเนาะ มีแนวทางของการได้ดึงดูดนะคะ พลังงานที่ใช่ พลังงานที่จะเข้ามาในชีวิตของเราเนาะ คุณจะมองที่เหตุและผล อยากให้คุณยึดหลักของความถูกต้องมากกว่าความถูกใจนะคะ ให้ความแฟร์ ให้ความยุติธรรม มองหาความสัมพันธ์ที่ fair game สำหรับคุณแล้วเป็นอะไรที่ใช่นะคะ เอาเรารู้สึกว่าการให้การดูข้อเสนอทางความรักที่มีการหยิบยื่นมาก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมาก ก็อยากให้ลองพิจารณาเนาะ หรือว่าลองตัดสินใจดู มนคิดว่าเดี๋ยวมันจะมีแนวโน้ม มีบรรยากาศหรือโอกาสที่ดีที่ปรากฏขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อยากให้ทุกคนได้พบเจอกับพลังงาน partner ที่ดี แต่ไพ่ออกมาบอกคำแนะนำก็อยากให้คุณมีความแบบเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีพลังงาน compassion คือเห็นอกเห็นใจมองในมุมมองของคนอื่นด้วยเนาะ คือเหมือนแบบว่าถ้าเราจะแก้ไขปัญหาหรือจะเดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ ก็อยากให้ เหมือนกับมีความประนีประนอมนะคะ ให้โอกาสในการที่จะแบบว่ารับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย อาจจะไม่ได้แบบ ตัวเราคือจุดศูนย์กลางของพลังงานตรงนี้เนาะ เป็นการเริ่มต้นหรือการมี passion ที่เรารู้สึกว่าเราเราต้องให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสคนอื่นนะ มี way ที่คุณจะได้ดึงดูดพลังงานที่ใช่เข้ามานะคะ มันจะมีการปรับตัวกันเกิดขึ้นเนาะ มี step ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะได้ดึงดูดพลังงาน partner ในแบบที่คุณอาจจะ เคยคิดหรือใน way ที่คุณอาจจะเคย plan วางแผนไว้ก่อนหน้านี้ หนึ่ง สอง สาม checklist อยากจะ มีพลังงาน partner แบบไหนที่เข้ามาในชีวิตจริงๆ ก็คิดว่ามีเกณฑ์จะแบบตรงตาม checklist มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อืม มันมันมี feel นั้นเนาะ แล้วมนคิดว่าคุณจะใช้เหตุผลในการตัดสินใจ แต่มีในเรื่องของการที่จะ ให้ opportunity ให้โอกาสกันเกิดขึ้น อืม เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะคะ ว่าจะคำแนะนำจากไพ่ในส่วนของ Oracle Card นะคะไพ่อยากจะแบบบอกอะไรกับคุณบ้าง แล้วก็ จะเป็นในรูปแบบของ พลังงานแบบไหน ที่จะ ก่อเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะ มันต้องบอกก่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่า รับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ไม่อยากให้เก็บไปแบบคิดเยอะคิดมากนะคะ อยากให้รับไปแต่พลังงานบวกจากคลิปนี้ หลายคนอาจจะเคยเห็นมนใช้สำหรับนี้กันมาบ้างแล้วนะจ๊ะ Oracle Card ที่เราจะเปิดกัน เป็นพลังงานให้กับคุณนะคะ มาดูซิเป็นยังไงเอ่ย ไพ่ขึ้น Wings นะคะ You never need those wings to fly Protect ค่ะ มีอะไรจ๊ะ Justice is coming อ่า คิดว่าช่วงเวลาต่อจากนี้คุณจะ ลุยเพื่อตัวเอง จะมีการตัดสินใจที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คุณน่าจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แสดงศักยภาพในตัวตน สมมติเรามีเป้าหมาย ในเรื่องของความรักแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็มนคิดว่าคุณ มั่นใจมากขึ้นว่าเราจะได้ดึงดูดพลังงานแบบนั้นเข้ามา แล้วก็ เราไม่ได้ยอมแพ้อะเราแบบ ไม่รู้สึกว่าเอ้ยงั้นเราใครก็ได้ หรือแบบเป็นใครก็ได้มั้ง แต่มันจะต้องเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่าคุณจะได้ตัดสินใจ ในการเลือก หรืออยู่ในทางเลือกในแบบที่ คุณอยากจะเป็น คุณอยากจะเลือกจริงๆ เนาะ มันขอดู Oracle Card เพิ่มเติม Do it for you นะจ๊ะ Sundress ว่าถึงเวลาที่ ตัวคุณจะมองมุมมองในการใช้ชีวิต มองอนาคตและทำเพื่อตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเลือก partner การเลือกสรรกับอะไรใดๆในชีวิตก็ตาม มันว่าเรื่องของการทำเพื่อตัวเองเป็นสิ่งที่แบบ สำคัญมาก เออ เป็นสิ่งที่ควรจะให้ความสำคัญเนาะ คือ first priority อะ ยังไงก็ต้องเป็นตัวเรานะคะทุกคน first priority ไม่ใช่คนอื่นเนาะ เป็นตัวเรา อืม รักตัวเอง ทำ ทำเพื่อตัวเองให้ ให้ดีที่สุด ในแบบที่ควรจะเป็นนะคะ แล้วก็มนคิดว่า สิ่งดีๆกำลังจะ เข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ทุกคนก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ได้พบเจอกับเส้นทางที่ดี แฮปปี้ แล้วก็ มีความสุขในทุกๆวันเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะ